โอ้รวบสวยจัด เอาสุดครับ ล้มไปหนึ่ง ต้องวัดนะทุกคน มาดิ เปิดสวยอีกแล้ว ผมตามไม่ค่อยทันเลย รอ skill ครับ ดูเลือดก่อนนะครับ โอ้ไม่ได้ปล่อยเพื่อนตายทุกคน แต่ไม่มีอะไรจริงๆเชี่ยได้อยู่ ซับเขี้ยวหลักกันครับ อุ้ยลิงมา ไปเลยจ้า ร้อนหลังจัด กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบ สี่ เค นะครับผมวันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมนะครับ ฟีนิกยืนเล่นนะครับผมคอนศูนย์ดาวนะครับ ตอนเนี้ยถ้าแพ้กับโต๊ะคอนเลยนะครับตาสนะก็กลับไปคอนหนึ่งดาว โคตรตึงครับต้นที่สั่นนะ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้ต้นเกมนะครับ ตัว main ผมเลยนะครับผมฟีนิกเนี่ยเลยยิบตัวมั่นใจมันนะ <coughs> ถ้าแพ้ผมก็โต๊ะคอนครับตาเนี้ย อ่าเจอฮายาแบบง่ายๆครับผม รอมันกด skill หนึ่งนะเราค่อยไป trade นะครับ ถ้ามันไม่กด skill หนึ่งเราก็ไม่ต้องไป trade กับมันนะ แค่นี้ครับเจอฮายาต้นเกมนะ ย้ำว่าต้นเกมนะครับ ถ้ามันกด skill หนึ่งเคลียร์ wave หรือกด skill หนึ่งเล่นแล้วก็แบบกิ่งไป trade skill หนึ่งได้เลยครับ กิ่งไปแปะแบบนี้เลย ตัวเรากดได้นะครับผมถ้ามันใช้ skill หนึ่งเล่นไปแล้วนะ ผมต้องรอซื้อนะ รวบสวย แปะให้เพื่อนเข้าไปเลย เอ้าตายกบได้ไงอะทุกคน เอาดี โอ้โห ไม่ได้ skill เลย รอดไหมปู ปูแบบแก่แล้วยังตายยากอีกอะปูตัวเนี้ยผมว่า มวยโหดจัดเลยครับแพทเนี่ย เราต้องดูดีๆนะ โผล่กลางนะมวย เอนันดอร์อยู่มังกรครับ มันเจ็บนะ แต่มันก็ได้มังกร อย่าไปติดเลนนะครับผม เราต้องมารับ wave ทุก wave นะ เลน carry ครับ ผมเก็บเม็ดฝ่าครับตอนเนี้ย แบบรี่วันจันทร์ก็น่าจะขึ้นแล้ว แต่คลิปนี้ก็น่าจะ on air วันจันทร์ครับ <laughs> แบบคลิปแบบเยอะจัดเลยครับ อัดไว้ตอนที่สั่นนะ ยังไม่ได้ลงหมดเลยครับ เดี๋ยวทุกคนก็ได้จะดู อ่า คอนต้นๆนะครับ ช่วงเนี้ย แบบผมแบบเริ่มขยับดาวขึ้นมาแล้ว วิธีเดินคนเดียวกด skill หนึ่งย้ำๆนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รอเล่นครับ เอาดีรวบสวยอีกแล้ว แม็กเลยนะมวยเนี่ยอุ้ยมันแหลกวะ ล้มไปหนึ่ง ล้มไปสอง ยังไง เหมือนผมเห็นลิงมานะ มันอาจจะลงมาเลยแหละ โอ้โห ถึงผมไหมเนี่ย โอ้ฟิกอ่ะ โอ้แย่ว่ะทุกคน แค้นจัดเลย ผมก็มีแต่ไม่ได้ฟิก ไม่เป็นไรเอาไหม สกอร์ยังสวยอยู่ครับ สองตายหนึ่งแอดซิสมาสี่ตัวนะ หวยผูกลาง โอเค เคลียร์ไปก่อนนะ เนี่ย มันสกิลหนึ่งไปแล้วครับ สกิลหนึ่งไปแล้วนะ เอาห้านะครับ แบบนี้ห้านะ solo queue ครับ หมวยลงมาหรือเปล่าเนี่ย มาดูแหละ กลับก่อนละผม ไปเลยจ้า มีใครรับล่างไหมเนี่ย วิแบบปลาปล่อยบัฟให้ผมเลย ตาถึงนะคนอย่าตาถึงนะ เดี๋ยวเบรกแยงเผื่อนเดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบก ซับซับรองเท้าก่อนตอนเนี้ยเดี๋ยวแบกไม่ได้ <laughs> อุ้ยแบบปลาไม่เอาบัฟเลยอะเอาดี พร้อมลั่น แป๊บไปหนึ่ง โอ้ไม่มีไรอะเซียนตีฟรี ที่ผมเล่นแนวห่าวเดินหนาคือแบบตัวนี้มันมีพาสซีฟนะครับผมจะมองเห็นได้ก่อนนะ เนี่ยแล้วก็กดหนึ่งย่ำไปครับ แป๊บโดนลิงน่าจะเข้านะ รอลิงครับมาแล้ว อุ้ยมันสวนดาวิกไปดีมาดี อุ้ยฟิกเกอร์ลั่นไม่ลั่นหรอกคิดว่ามันจะกลับมา แต่มันหนีเลยอะ ชิวครับผม กลับมาหรือเปล่า เจ้าไม่ได้นะมวยเกิด หายาเกิดด้วย ลิงมันทำเพื่อนผมอีกแล้ว ขอได้ไหม โอ้โห ไม่เป็นไรดีกว่า ไม่ได้อะไรกลับมา ก็สะท้อนนะครับผมชิ้นต่อไปนะ กันลิงกันดีรันดอกันฮายาครับสามตัวเน้นๆแลดเราต้องรอมัน skill เหมือนนะแล้วค่อยไปเผชิญหน้ากับมันครับ โอ้รวบสามเอาดีสวยจัด เนี่ยรอแลดแบบนี้ครับ มัน skill หมด อุ้ยลิงอีกแล้วอ่ะทุกคน แขนวะเอาตัวหีก่อนละกันระบายกับเอรันดอร์ละกัน มันทำเพื่อนผมอีกแล้วลิง เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวต้องเมมมันแหละ มันทุบแล้วมันหนีอ่ะ ก็เกิดครับผมชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวผมต้องรีแล้ววะเราแบบเนี้ย มันน่าหมดนะ เปิดเลยเพื่อน ไว้ชิว เรียกไฟนะครับ ถ้ามันมาก็เล่นนะ ดาวบิ๊กพร้อมบิ๊กเกอร์พร้อมครับ ใจพร้อมเราพร้อม พอเรียนทำได้ รวบ รวบสวยอีกแล้วอะแต่ตามไม่ทันอยู่ดี รวบโหดจัดเลยครับกบตัวเนี้ย เพื่อนด้านล่างไว้แล้วแครี่ทำไร แครี่ทำไร skill หนึ่งเซ็กปุ่มไปก่อนลิงโพแล้ว หายาโพบน ต้องเล่นแล้วว่าเพื่อน เฮ้ยอันนี้มั่ววะ หายาอยู่บนนะ ดาเมจขาด โอ้ฟิกเกอร์ลั่นอีกแล้วอุ้ยเป็นไรกับวิลเลนดอร์เนี่ยผมแบบจะฟิกเซมันตลอดเลย ฟิกเกอร์ไม่เอาไว้นี้ครับผมดาเนี่ย ไม่ขาอย่างเดียวเลย มาดิ ไปกลับแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเอาแบบแดงเลยก็เหลือคงเต็มละ ไม่ต้องงก skill ว่าผมมีบัฟฝ่าชิวไป อุ้ย มวยตัวนี้มัดไม่ค่อยแม่นนะครับ แบบ กำลังยกทีหนึ่งครับกำลังอยู่เชิง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทุกคนเล่นเอรันดอร์หรือฟอร์เรนข้างบน โอ้เหลืองว่ะ
ป้อมเลนกลางของเรา
โอ้โห solo queue ว่ะ เฮ้ย อุ้ยแค่นี้ต้องชำระว่ะ แค่นี้ต้องชำระว่ะทุกคน พอใจแหละ ผมแบบบอกอะไรแหละเกมเนี้ย <laughs> ไม่เอาอะไรแหละ คุ้มแหละใน solo queue มันเนี่ย พอใจแหละ งั้นทุบผมแบบ ไม่ได้สวนเลยอะต้นเกม ให้ตัว วี แรงจังนะ ต้องเล่นนะ ผมว่าแบบลิงมันตุยไง เปิดสวยอีกแล้ว ดูเลือดก่อนนะครับ วีเรียบร้อยดิมวยเนี่ย เฮ้ย พูดผิด <laughs> ปูไฟ ผมเดี๋ยวกิ่งไปซับเกิดแล้วกัน วีลิงมา ไปเลยจ้า มีได้ซับฝั่งเนี้ย ซื้อได้ไปก่อนแล้วครับผมตอนเนี้ย น่าจะจบแล้ว เหลือลิงตัวเดียว รวบ ปุ๊บ กิ่งปั๊บ เรียบร้อย สวยครับทุกคน เกือบผมตกคอน โอ้ หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับผมเห็นคอนศูนย์ดาวเนี่ย อุ้ย เอ็ม วี พี เลยหรือเปล่าเนี่ย เม็ดเขียวผมขังมาทุกคน เครื่องข่างเลยเอาดี กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว อันดับหนึ่งด้วย โอ้ ต้องแบกเนี่ย ต้องแบกครับ ต้องแบก เฮ้ย แต่ไม่ใช่แบกหรอก ก็เปิดสวยจริงครับ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา โดนเอเลนดอร์ โซโลคิว <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้ย กบมันออกเสือแดงเลยได้วะ มันออกได้เลยทุกคน หรือว่าก็ถอนกลุ่มกว่า อ่า ไปแล้วครับผม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามนะครับผม อยากให้ผมโซ่แรงตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เจอกันครับ เจอกัน เดี๋ยวผมไปกดแรงต่อละ